การประท้วงต่อต้านสงครามกาซาในมหาวิทยาลัยทั่วสหรัฐดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับวันนี้จุดตึงเครียดไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสหรือ UCLA ที่เกิดความวุ่นวายอย่างหนักหลังจากตำรวจบุกเข้าไปรื้อถอนเต็นท์ของผู้ประท้วงกัน ตำรวจปราบจลาจลพร้อมอาวุธครบมือหลายร้อยนายเริ่มรื้อถอนสิ่งกีดขวางภายในมหาวิทยาลัย UCLA หลังจากกลุ่มผู้ประท้วงยังปักหลักอยู่ภายในมหาวิทยาลัยแม้ว่าจะมีการประกาศเตือนให้ออกจากพื้นที่แล้วก็ตามนะครับ ผู้ประท้วงบางส่วนถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกมาจากพื้นที่ขณะที่มหาวิทยาลัยได้ยกเลิกการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว นับตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมามีผู้ถูกจับกุมไปไม่ต่ำกว่า 1,000 คนจากกว่า 25 วิทยาเขตของสถาบันการศึกษาในอย่างน้อย 21 รัฐ การรื้อถอนสิ่งกีดขวางและเต็นท์ของผู้ประท้วงในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากกลุ่มผู้สนับสนุนอิสราเอลได้บุกเข้ามารื้อถอนเต็นท์พักแรมจนเกิดการเผชิญหน้าขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
I was fighting fascists yesterday, Zionist agitators. Because fascism has no home in the UCLA community.
คุณผู้ชมครับตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาสถาบันการศึกษาหลายแห่งทั่วสหรัฐกลายเป็นพื้นที่เผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงกับตำรวจนะครับแต่บางมหาวิทยาลัยก็มีวิธีการจัดการที่ต่างออกไปเช่นมหาวิทยาลัย Northwestern University ในรัฐอิลลินอยส์ได้บรรลุข้อตกลงให้กลุ่มผู้ประท้วงลดขนาดของการตั้งเต็นท์ลงหรือว่า Brown University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในกลุ่ม Ivy League ก็เตรียมที่จะลงมติถอนการลงทุนในบริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับอิสราเอลในเดือนตุลาคมนี้ด้วยแต่ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนครนิวยอร์กกลับใช้ไม้แข็งด้วยการเปิดทางให้ตำรวจเข้ามาปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงทันที
We strongly and emphatically declare no confidence in this administration. Most immediately, we call on them to reopen campus and dismiss the police immediately.
และท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากนักการเมืองระดับชาติให้สถาบันการศึกษาต่างๆยุติการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษา และการข่มขู่คุกคามชาวยิวที่ครอบคลุมตั้งแต่การชูป้ายและตะโกนสนับสนุนกองกำลังกลุ่มฮามาสไปจนถึงการทำร้ายร่างกายและการคุกคามชาวยิวโดยตรง กลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในสถาบันการศึกษาทั่วสหรัฐได้รณรงค์ขบวนการบอยคอตถอนการลงทุนและคว่ำบาตรนะครับ การรณรงค์เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับสำหรับขบวนการบอยคอตถอนการลงทุนและคว่ำบาตรหรือ BDS ซึ่งย่อมาจาก Boycott Divestment Sanction Movement มีเป้าหมายเพื่อกดดันให้อิสราเอลยุติการใช้ความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์นะครับ สถาบันการศึกษาในสหรัฐไม่เคยให้คำมั่นในการสนับสนุนขบวนการนี้แม้ว่าสถาบันบางแห่งจะเคยระงับความสัมพันธ์ทางการเงินก็ตาม มีข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการสหรัฐที่ระบุว่าสถานศึกษา 100 แห่งทั่วประเทศได้เงินมาจากอิสราเอลมูลค่า 375 ล้านดอลลาร์สหรัฐตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับส่วนการเรียกร้องให้ยุติการลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสงครามในกาซาแต่กลุ่มผู้ประท้วงต้องการให้มาตรการนี้มีส่วนช่วยสร้างความโปร่งใสและสร้างความตระหนักถึงผู้ได้รับผลกระทบจากสงครามให้มากขึ้น ในช่วงเวลาที่เกิดความวุ่นวายแบบนี้สปุตนิกสื่อทางการรัสเซียได้เปิดเผยว่ามหาวิทยาลัยในอิหร่านได้เสนอมอบทุนการศึกษาให้บรรดานักศึกษาที่ถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐครับปัจจุบันมีนักศึกษาต่างชาติประมาณ 100,000 คนจาก 90 ประเทศศึกษาอยู่ในอิหร่านนะครับและอิหร่านก็มีแผนที่จะเพิ่มนักศึกษาต่างชาติเป็น 250,000 คนภายในปี 2026 ด้วยครับ แน่นอนว่าความวุ่นวายจากการประท้วงใหญ่ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งของสหรัฐก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมไปถึงเสถียรภาพของโจไบเดนอย่างเลี่ยงไม่ได้
เขาสนับสนุนอิสราเอลอันนี้เป็นนโยบายแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอันนี้ไม่มีทางที่จะไปสนับสนุนทางด้านของอาหรับโอเคนะฮะก็ต้องสนับสนุนทางด้านอิสราเอลแล้วแต่การสนับสนุนทางด้านอิสราเอลเนี่ยหมายความว่าคุณต้องมีอำนาจในการพูดจาควบคุม
มีจุดยืนที่ชัดเจน
ประธานาธิบดีอิสราเอลได้พอสมควร นายกอิสราเอลได้พอสมควรใช่ไหมฮะแต่อันนี้โจไบเดนเหมือนกับว่าตัวเองไม่มีศักยภาพในการที่จะไปมีกำลังต่อรองกับอิสราเอลซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์จะออกมาตอนหลังจะบอกว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาสามารถจะจัดการให้
ค่ะ อืม
นาย เนทันยาฮูเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการกระทำอย่างนี้ได้